ข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเชียร์จะทำข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ถ้าข้าวโพดข้าวเหนียวอ่ะเวลามาทอดอ่ะเขาจะกรอบตัวดี คือแบบว่าแล้วก็จะอร่อยก็อร่อยด้วยค่ะ อร่อยกว่าข้าวโพด ไอสีเหลืองๆอ่ะ นี่ค่ะซื้อข้าวโพดมาแล้วเราก็มาหั่นฝานเป็นชิ้นบางๆ ต่อจากนั้นเราก็ตำกระเทียมในครกอ่ะตำกระเทียมแล้วก็พริกไทยใส่ลงไปเลยแล้วต่อจากนั้นพอกระเทียมแหลกแล้วเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปตำให้เขาแตกอ่ะ ให้เขาแตกจนน้ำแป้งออกอ่ะ แล้วต่อจากนั้นก็เกลือปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรสน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใบโหระพาทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันจนอย่างเงี้ย ใส่แป้งไปนิดนึงแป้งโกกิแป้งอะไรก็ได้ใส่ไปนิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะเป็นกลายเป็นทอดแป้งไม่ได้เป็นทอดข้าวโพดอ่ะเข้าใจปะ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะเอามาทอดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วให้เหนียวเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทอด ตั้งน้ำมัน แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาข้าวโพดลง แล้วก็หยอดข้าวโพดลงไปค่ะ ใช้ช้อนตักละ ชิ้นละ1ช้อน ไม่ต้องชิ้นใหญ่หรอกเดี๋ยวพอเหลืองแล้วเราก็กลับด้าน เสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ พอเหลืองแล้วก็กลับด้านออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวโพดทอดใบโหระพานะคะทำง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ